ตรงนี้จะเป็น Walking Street ตรงนี้จะเป็นโซน นั่ง ชิลๆเป็น terrace นั่งกินอาหารนั่งดื่ม เป็นบาร์เบียร์ เป็นโต๊ะเสิร์ฟ เบียร์ ตรงนี้จะปรับปรุง เป็นบาร์นั่ง นั่งดื่มได้ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าตึก อันนี้พื้นที่โดยรอบ ฝั่งนี้ก็จะไปแหลมบาลีฮาย พื้นที่ลานโดยรอบ ตรงนี้ปรับปรุง ด้านข้างตรงเคาน์เตอร์ กุกระเบื้องใหม่ แล้วก็มีซ่อนไฟใต้เคาน์เตอร์ แล้วก็งานแต่งไฟแต่งอะไร บนนี้ก็งานยิงฝ้าเพดาน งานอะไรแต่อันนี้ก็เป็นบาร์ นั่งรับลูกค้า นั่งกินเหล้าได้ อันนี้ก็คือเปลี่ยนผนังใหม่ตกแต่งใหม่ โซนนั้นจะเป็นโซนครัวปรุงอาหารของทางพนักงาน โซนนี้จะเป็นโซนทางเข้า ร้านเข้าไปเป็นรีสอร์ทส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ อ่าฮะ <coughs> ตรงนี้จะทำลิฟต์ขึ้นทางขึ้นลิฟต์ตรงหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยทำลิฟต์แก้วขึ้น ขึ้นไปเพื่อที่จะไปดาดฟ้าข้างบน ดาดฟ้าข้างบน อ่า ตรงนี้งานกระจกจะขยับออกมา กระจกขยับออกมา ขยับออกมาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ วิ่งไปตามเชฟของตัวใต้คาน เท่ากับว่าจะได้ห้องเพิ่มไป ตรงนี้ก็ ปรับปรุงใหม่เป็นกระจกกั้นใหม่ให้ดูสวยงาม ส่วนงาน แต่ละชั้นเนี่ย ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่แล้วก็ดาดฟ้า ตรงนี้จะเป็นจุดโชว์เวลาคนเดินมา จุดโชว์คนเดินมา เขาจะมองเห็นตรงฝ้าเพดานของตรงนี้จะเป็นงานตกแต่งฝ้าเพดานแล้วมีไฟหลืบซ่อนให้ดูสวยงามให้ดูแล้วให้ลูกค้าอยากเข้ามา โอเค ตึกตัวนี้อาจจะต้องมีการทาสีใหม่ ให้เข้ากับงานตกแต่งฝ้าเพดานไฟหลุมอาจจะเป็นฝ้าเพดานแล้วมีดาวไฟไฟดาวส่องหรือว่าอะไรอีกทีหนึ่ง อ่าแล้วแต่เราออกแบบ โอเค ถัดมาเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ <coughs> อันนี้พื้น step จะต่างกันหน่อยขึ้นมาอยู่ประมาณสักราวๆยี่สิบห้าเซนปึ๊บขึ้นมาละ
ช่างโอปิดไฟยังคะ
ยังครับพี่ ใช่ครับอันนี้ถ้าเราดูจากข้างนอกก่อน ดูจากข้างนอกก็จะเป็นเนี่ย walking อันนี้เป็นลานปูกระเบื้องใหม่ปรับปรุง ลืมบอกไปว่า ตรงนี้ ทำ กันฝนไว้ด้วย ทำเวลาฝนตกสามารถดึงออกมาแล้วมีรีโมทกดรีโมทแล้วก็ให้รีโมททำงานไป
อันนี้ออกหมด
ไปจบตรงนู้นเพื่อว่ากันฝนแล้วนั่งกินต่อได้ โอเค
And inside
เข้ามาข้างในก็คือจะเป็นฝ้าเพดานเก่าแล้ว เรารื้อใหม่แล้วก็ทำไฟใหม่แล้วก็ทำฝ้าเพดานใหม่
เอา วี ไอ พี หมด
ก็คืออันนี้ออกหมดเลยใช่ไหม
โอเค แล้วก็ตกแต่งงานตกแต่งเสาตามจุดที่เป็นเสาตามมุมมุมมุมนี้
แต่ว่าต้องให้เขาเซ็นสัญญากันก่อนเนาะ
อ่า
ใช่พี่ใช่พี่
กระจกนี้ก็จะขยับไปตรงนู้นตามที่ ตามที่ถ่ายดู
แต่ถ้าแกแน่นอนอ่ะพี่ว่ามันเพราะว่าถ้าเรามาเคลียร์ตรงนี้แน่นอนใช่ไหม
โซนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์
มันก็จะดีกว่าสอง
เป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบ L shape เข้าไปหา connect กับเสาตรงนู้น
อืมแล้วก็นี้กระเบื้องกระเบื้องข้างเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหม
อ่าก็คือเข้าไปนั่งกินแล้วก็หันหน้าเข้าหากันได้เคาน์เตอร์บาร์โซนนี้นะ
ใช่พี่มันเหมือน
แล้วข้างในอ่ะข้างในไม่ต้องใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยพี่
อ่า
โอเค
ฝ้า
ปูใหม่หมดเลย
พื้นปูกระเบื้องใหม่เสาตกแต่งเสา
ชั้นสองเพราะว่าชั้นสามคุณเกลแกทำหมดแล้วไงพี่
อ่า
สิงหา
ขนาดห้องก็อยู่ที่ประมาณสี่
กันยา น่าจะเป็นกันยา
ลึกแปดเมตร
กันยาตุลาแล้วมั้ง
สี่เมตรสี่เมตรเป็นแปดเมตร
ตุลาเราให้คุยของ
อันนี้ห้าเมตร
เดี๋ยวต้องถามแกก่อนคุยแก
สอง สี่ ห้าตีไว้ห้าเมตร สองจุดห้า หกเมตร หกเมตรสิบสองเมตร อันนี้ลึก ลึกแปด
ถ้าแยกช่างนะถ้าแยกช่างก็จะดีอ่ะ
กว้างน่าจะอยู่ประมาณสิบสองเมตร สิบเอ็ด สิบสองเมตรอ่า
ถ้าทำข้างล่างด้วยแล้วก็วิ่งตามห้องด้วยยังไม่เกี่ยวกับข้างบนนะ
โอเค อันนี้คือบรรยากาศภายในร้าน
แต่ถ้าเรา อันนี้มันจะเกิดพร้อมกันได้ที
อ่า ตรงนี้
สมมติ
จะทุบออกเพื่อขยับไปให้มันเรียบเท่ากัน
ช่างตรงนี้ชั้นหนึ่งยกให้ช่าง
ตรงนี้มันจะเป็นห้องเก็บของแต่ทุบออกอันนี้เข้าเท่ากัน อันนี้ทางลงออกมา
เอาบริษัทเดียวจบ
โอเค ตรงนี้จะเป็น reception เก่าเอาออกให้มันโล่งไป แล้วก็ห้องนี้จะทุบเป็นห้องน้ำ ห้องนี้จะทุบเป็นห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง จะทุบห้องน้ำชายอันนี้เป็นห้องน้ำชายเก่า ทุบออก แล้วก็เป็นห้องน้ำหญิงเพิ่มได้สามห้อง ห้องน้ำหญิงเพิ่มได้สามห้อง โอเค อันนี้บรรยากาศห้องน้ำ ตรงนี้เอาออก ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ ทุบ ให้มันเรียบหากัน ส่วนตรงนี้ห้องนี้จะใช้เป็นห้องน้ำชาย ของเดิมจะเป็นห้องเก็บของอยู่เดี๋ยวค่อยไปดู ส่วน reception ตรงนี้เอาออก reception จะมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แทน reception จะมาอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็งานตกแต่งฝ้าเพดานใหม่ ฝ้าไฟใหม่อันนี้ทางขึ้นห้องพัก ตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่ทางเข้าตรงนี้ปรับปรุงใหม่ อันนี้ทางขึ้นบันไดก็ไม่เป็นไรแต่ว่างานพื้นกระเบื้องก็ปรับใหม่ อันตรงนี้จะเป็นที่นั่งของรปภเหมือนเดิม โอเคอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดทางขึ้นบันได อ่าถ้าดูบรรยากาศตรงนี้ฝ้าเอาออก ตรงนี้ก็ปรับปรุงฝ้าใหม่ โอเคห้องน้ำก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ห้องน้ำปรับปรุงใหม่เลย อ่าทุบหาการปรับปรุงใหม่ ตรงนี้จะทุบให้กว้างขึ้นเพื่อที่ว่าให้ตรงนี้จะเป็น reception เวลานั่งนั่งได้ดูลูกค้าได้ด้วย โอเค อ่า ทุบเพื่อที่ให้กว้างขึ้นจากน่าจะกว้างขึ้นมาถึงประมาณนี้ แล้วให้โล่งทุบโล่งเอาแล้วตัวนี้ออก อืม ตรงนี้อาจจะตกแต่งเป็นกระจกหรือว่าอะไรอีกทีหนึ่งเพื่อว่ามองทะลุได้
ไม่ส่วนมากก็คือว่าต้องคุยก่อนเพราะว่าต้องคุยกับแกก่อน
เดินมาดูตรงในส่วนของ อันนี้จะเป็นห้องเตรียมอาหารห้องครัวของทางพนักงาน อันนี้ก็ปรับปรุงใหม่ที่บอก อันนี้มองดูข้างนอกได้ อันนี้ครัว ครัวเดี๋ยวมาดู ตรงนี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือปรับปรุงฝ้ากับไฟใหม่ อ่า ตรงนี้น่าจะกว้างอยู่สี่เมตร
แต่คุณเก่าอยู่ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปื้ม
หนึ่ง สอง สาม สี่กว้างสี่เมตร
แต่ข้างนอก
โอเค
ข้างนอกนี้ที่ว่า
ความลึกก็
จริงๆแต่ตัวเองโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ย
ลึก ส่วนห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของห้องปรุงอาหาร
ไม้มันเน่า
อันนั้นตู้แช่ไวน์
สวยๆไป แต่ไปเลือกตู้
ห้องนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่ หกเมตร จากนี้ไปสี่คูณหก โอเค ดูฝ้านะ สี่คูณหก
เปลี่ยนว่าแบบถ้าเราเปลี่ยนโซฟา
อันนี้ช่องเสิร์ฟอาหาร ช่อง ช่องเสิร์ฟของ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของห้องอะไรยังไง ก็ปรับปรุงฝ้าใหม่กับไฟให้สวยงาม ห้องนี้ก็อยู่ประมาณสี่คูณสี่ อ่า ถัดมาช่องทางเดินตรงนี้ ห้องนี้นี่แหละที่ว่า ที่ว่ามันลึกออกมา ก็เดี๋ยวจะมีทุบหรือว่าอะไรไงอีกที ตรงนี้ อ่า อันนี้เก็บของ อันนี้ห้องนี้อยู่ประมาณสองคูณสี่ สองคูณสี่เมตร เนี่ย อันนี้จะเป็นทางเดินไปเสิร์ฟของ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับห้อง ครัวห้องอะไรละ อันนี้จะห้องเก็บลำโพงไอ้ห้องเก็บพวกจานชาม จานชามตรงนี้ก็ไม่ได้ยุ่งอะไร ทำฝ้าทำไฟใหม่ ตรงนี้ก็ทำฝ้าทำไฟใหม่ ห้องนี้ก็อยู่ประมาณ สามคูณสี่เมตร เนี่ยตรงนี้สามคูณสี่ สามคูณสี่เมตร ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโซน ภัตตาคารละทรงโซน ทำอาหารทั้งหมด พวกเตากงเตาแก๊ส ก็คือทำฝ้าใหม่ ห้องนี้ก็กว้างอยู่ประมาณ สองเมตรยี่สิบ ยาว อันนี้ทำฝ้าใหม่ทำไฟใหม่นะ สองเมตรยี่สิบ ยาวไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร โซนนี้จะเป็นโซนปรุงอาหาร ทำฝ้าใหม่ ทำน้ำใหม่ มีน้ำรั่วด้วย เนี่ยทำฝ้าใหม่ เดินระบบไฟใหม่ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองเมตร สองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบคูณสิบสองคูณยี่สิบเมตร อ่า คูณยี่สิบเมตร ประมาณนี้ อันนี้บรรยากาศด้วยรอบ โอเค อันนี้ก็คือปรับปรุงใหม่ ฝ้าใหม่ อ่า ประมาณนี้